โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิป pvp ในโหมดชั้นสูงกันครับ ซึ่งในวันนี้ต้องบอกว่าวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับก็จะเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะ reset rank ประจำซีซั่นนี้แล้วนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไป pvp กันนะครับ อาทิตย์นี้อย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ในโหมดชั้นสูงเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมก็มีไปลองเล่นมา 2-3 ตานะ คือเอาจริงรู้สึกว่าพลาดมากครับที่ไม่ได้เล่นโหมดนี้นะ เพราะว่าใครที่ตัวละครสายตีเดี่ยวปั้นมาเยอะๆ ของค่อนข้างครบนะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆนะ ก็ทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับ ดูครับ ผมเพิ่งเล่นไป 3 ตานะ แล้วก็ win rate 100%เลยครับตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะทุกคนเนี่ยไต่ขึ้นเป็น Challenger หมดแล้วก็เป็นไปได้นะครับ ก็ทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้ครับ ผมก็จะเน้นตัวละครสายตีเดี่ยวนะ เพราะว่าอาทิตย์นี้นะครับมันจะมี buff เพิ่มความแรงของ skill โจมตีเดี่ยวแรงขึ้นอีก 50% เลยครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ทุกตัวเนี่ยจะโดดเด่นทางด้านโจมตีเดี่ยวหมดเลย ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นป่าเขียวนะครับ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นรีวายครับ 2 ตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้สรรพคุณดีอยู่แล้วนะ และตัวที่ 3 เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเดลีเอลิแดงนะครับที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลย ส่วนตัวละคร support ในรอบนี้ผมจะใช้เป็นดัตมาแดงนะครับสำหรับดัตมาแดงต้องบอกว่าปกติเราไม่ค่อยได้เห็นใน pvp นะ แต่ว่า skill ของดัตมาแดงทั้ง2 skill นะครับเป็นท่าโจมตีเดี่ยวหมดเลย ที่สำคัญคือ passive ของเขาครับนี่ครับท่านี้ครับท่า Rage ครับ ดัตมาแดงจะสามารถเพิ่มโอกาสติด critical อีก 50% เมื่อสมาชิกเราตายนะครับ และ passive ของดัตมานแดงนะครับ มันไม่จำเป็นว่าดัตจะต้องอยู่ในสนามถึงส่งผลนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาดัตมาเป็นตัวที่ 4 ได้ครับ และพอดัตโดดเข้ามาเนี่ย เขาก็จะได้รับ buff โอกาสติดขีเพิ่มขึ้น 50% ทันทีเลยครับสำหรับคอนเซปต์ทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะรีบฆ่าศัตรูก่อนโดนฆ่าแค่นั้นเลย ส่วนอาหารที่กินนะครับ แน่นอนว่าเราต้องการเปิดก่อนนะครับ เพราะว่าศึกนี้บอกเลยว่าต่อสู้ไม่ยืดแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลัง CC นะครับ โดยค่าพลัง CC ของผมในตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 200,000 นะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลยดีกว่าครับ 3 2 1 go โอเค เหมือนเขาได้เริ่มก่อนนะ อันนี้ผมก็อัดมาแม็กที่สุดของผมแล้วนะครับ โดยตัวละครที่เขาใช้นะครับจะเป็นป่าแดง คิงฟ้า แล้วก็เดลีเอลีครับ เดลีเอลีผมปิวแน่เลย เฮ้ย โอ้โห รอดอยู่ครับ โอเค ได้เวลาสวนคืนแล้วครับ ก็เดี๋ยวผม buff เดลีเอลีนะ รวมการ์ดก่อนครับ turn หน้าเขาจะได้ไม่ตายนะ แล้วก็ buff ไปเลยครับ ส่วนอีกใบนึงเนี่ย ผมตบเดลีเอลีไว้แล้วกัน มา เธอหน้าการันตีนะเดลีเอดีเราได้ ulti ชัวร์ครับ โอเคหลบได้ครับเดี๋ยวอันนี้เขาไม่รู้หรือว่าอะไร โอ้ ป่าโดนแช่ว่ะ ไม่เป็นไรครับ เดลีเอลีมันไม่มีหลบนะเดี๋ยวผมตีสดแล้วกัน เดี๋ยวผมใช้ ulti เก็บคิงก่อนนะครับแล้วก็ มาฟาดไปเลย2ตัว คิดว่าตายนะ โอเคเรียบร้อยครับ 360,000 โคตรแรง เดลีเอลิไม่ได้ใช้เรียบร้อย ต้องบอกว่า PVP ในรอบนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ยืดครับจบเร็วมากๆฟาดกันแป๊บๆหายนะ โอเคป่าเราบินแล้วครับ ก็เดี๋ยวใช้ดัดแดงนะครับ2อันเลยแล้วก็ใช้ DY ครับน่าจะเก็บได้นะผมคิดว่า เฮ้ยตายปะวะ โหเดียวไม่น่าตายว่ะ
俺が仕留める。
ป่าเขาถึกนะครับ โอเครีวายเราปิวแล้ว โอเคเขาใส่เดลิเอลิว่ะ
これがあなたの本
ป่า โอเคครับได้อยู่ครับ โอ้โหป่าเขาดูดกลับขึ้นมาเต็มเลยนะ ไม่ดีเดี๋ยวผมฆ่า merlin ก่อนแล้วกันใช้นี่ครับดัด2ท่าเลยนะมา ลุยตึงเฉยเลยครับโหเดียว merlin มันก็แรงใช้เล่น รีวายได้อยู่ครับ ทีเดียวน่าจะตายนะส่วนป่าเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดัดนะครับมา โอเคเรียบร้อย merlin ป่า เอาจริงป่านี่เป็นปัญหานะแต่เรามี ulti 2ตัวครับน่าจะได้อยู่ โอ้โหโดนดูดเกณฑ์2ตัว โอเคเริ่มหยาบแล้วครับแบบนี้ ใช้ดัต2ใบก็ไม่ได้นะเพราะอันติไม่มาครับก็ใช้เป็นดัต1แล้วก็รีวายแล้วกันมา
ここは俺一人でなんとか。
โอเคเขาอันติใส่เราได้แค่ตัวเดียวครับ
これがあなたの本。
โอเคเรียบร้อยบอกเลยว่าพลาดแล้วนะเพราะว่าตัวที่แรงของเราจริงๆเนี่ยรีวายครับไม่ใช่ดัตมา เรียบร้อยครับ
死ぬな。生き残れ。
โอเค รอบนี้เราได้เริ่มก่อนครับ โดยตัวละครที่เจอก็จะเป็นเดลิเอลีแดง โกเทอร์แดง แล้วก็ป่าเขียวนะครับ แน่นอนว่าเราต้องเก็บตัวละครตีเดียวก่อนนะ โหมดนี้ ก็เดี๋ยวผม ทำไงดี เก็บเดลิเอลีก่อนแล้วกันครับ มา เราก็ใช้เดลิเอลี2ใบไปเลยนะ ต้องตายแหละ เอาจริง หนึ่งเฮ้ย เดี๋ยว ตายไปเนี่ยสองไม่ตายครับ บอกเลยว่าแบบนี้น่าจะหยาบแล้วครับ โหเขาชู2นิ้วมาด้วยนะ เขาเล่นป่าเขียวครับ โอเคบัฟ หลบไหมไม่หลบ โอ้โห แรงมาก แต่แบบนี้เดดีดีเขาน่าจะตายนะ เขาไม่มี buff หลบครับ ก็เดี๋ยวผม ใช้ buff เดดีเอดีนะ แล้วก็ฟาดไป1ทีครับ แล้วก็ใช้รีวายอีกใบเลย มา โอเค รีวายตีป๋า
俺が仕留める。
ไปตีโกเทอร์ โอเค ตัวสุดท้ายเขาเป็น merlin เขียวครับ เอาจริง merlin เขียวนี่ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะเนี่ย Perfect Q นะครับ โอเค แหกคิ้วออกมาแบบนี้ มา ก็เดี๋ยวผมใช้เป็น ขั้น2น่าจะ130,000หรอ โหไงดีอะผมตี3ใบเลยแล้วกัน แต่ buff เดลี่นี้หายนะ เฮ้ย พลาด บอกเลยครับว่าหยาบหยาบมาก เมื่อกี้รีบกดไปหน่อยนะ จริงๆมันต้องกดเป็น DY ครับ เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่า จะหยาบถึงขั้นไหนนะ
パーフェクトキューブ。
โอเค perfect Q เดี๋ยว เขาใช้การ์ดไม่ดีเลยเนี่ย คนนี้บอทหรือเปล่าอ่ะ เอาจริงๆ คือ <laughs> เขาใช้แบบมั่วมากนะการ์ด โอเค ไม่เป็นไรครับ ดีกับเรานะแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมใช้ ulti เดลิเอลิใส่ปากเลยแล้วกัน แล้วก็โกเทอร์เนี่ย เดี๋ยวผมใช้ รีวายเก็บนะครับ เรียบร้อย 640,000 ครับ เอาจริงต้องบอกว่า damage มันสะใจมากนะ เรียบร้อย 100,000 โอเค เหลือแค่ merlin แล้วครับ
これは警告だ。
โดนลดเกรดนะครับไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวผมใช้เป็น Daily ID นะครับแล้วก็รีไวอีกหนึ่งใบมา 87,000 ครับ ก็เดี๋ยวดูเขาถูกตัวหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเขาทำอะไรเนี่ย น่าจะบอทแหละผมว่าคนนี้ไม่น่าใช่คนแหละ ปิดเกมนะครับมา เรียบร้อยครับ โอเคครับป่าเขียว merlin แดงแล้วก็คิงฟ้านะครับโหต้องบอกว่าคนนี้เขามาแปลกมากแต่ merlin แดงนี่ดูถูกไม่ได้นะเพราะว่าเขาสามารถแช่ได้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ เดดีเอลีเราปิวแน่นอนแบบนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไร การ์ดค่อนข้างดีนะครับแบบนี้ก็ ผม ไงอะเก็บป่าเขียวแล้วกันนะป่าเขียวนี่ น่าจะเป็นปัญหาที่สุดละ ส่วนอีกใบหนึ่งผมใช้เป็น คูเอลซันทิ้งไว้แล้วกันครับมา รีวาย เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเหลือทำไมเนี่ยโอเคครับ ไม่เป็นไรเรายังมีการ์ดปิดนะ รอบหน้าเราได้อันตินะครับ
はい。フォシライゼーション。
โอเค รู้สึกว่าแช่ขั้น3เลยนะโอ้โหโดนหยุด2ตัวเลย ไม่เป็นไร บอกเลยว่าคิงเขาไม่รอดนะครับมา ก็ฟาดไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็รวมการ์ดรีวายไว้ เรียบร้อย
パーフェクトキュ
370,000ครับ ลิเลีย รีวายเราโดนแช่ไป2 turn นะ
私に喧嘩を売るとは。
โอเค
愚か。
merlin เขาได้ ulti นะครับ เอาไงดีอะผมฆ่าเป็นลิเลียก่อนดีกว่าไหม เอาให้ตายสักตัวชัวร์ๆก่อนนะมา โหไม่ตายเลยครับ ลิเลียไม่ตายโอเค
ここからはそなたらが私の
เรียบร้อยครับป่าเราไปแล้วนะ
今ここに降臨せよ。
กด1เกตผมว่ารีวายน่าจะเก็บได้นะแล้วก็ใช้เป็นดัตครับมา เก็บได้ไหม วันนี้มันเหลือนิดเดียวตลอดเลย แต่ merlin นี่เขามีแช่นะเอ้ยเดี๋ยวเขายอมแพ้โอเคครับเรียบร้อย คนนี้น่าจะสบายๆครับทีมป่าแดงแบบต้นตำรับนะซึ่งผมคิดว่าไม่ค่อยเหมาะกับ กฎในสัปดาห์นี้สักเท่าไหร่นะครับดีวายเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นสอบ Challenger นะซึ่งผมก็แลกตั๋วมาพอดีนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะสอบผ่านเลยหรือเปล่านะรวดเดียว โอเคทีมนี้เราเจอเป็นทีมเจาะเกาะมาตรฐานนะครับป่าเขียวดัดฟ้าแล้วก็ลิเลียฟ้านะ แน่นอนว่าตีป่าก่อนนะครับเพราะว่า2ตัวที่เหลือเนี่ยเขามีแต่ท่ามูนะ มา โหป่าเขาถึกอยู่เนี่ย แต่ก็ไม่เหนือบากว่าแรงครับเรียบร้อยดีวาย100,000แล้วใช้ตีหมูแบบนี้บอกเลยนะว่าไม่ทันกินครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บลิเลียเลยแล้วกันนะมา เป้าหมายต่อไปของเราครับ โอ้โหเดี๋ยว2ทีตาย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นไฟสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นไฟสุดท้ายของวันนี้หรือเปล่านะครับมา ใช้ทีมเดียวยิงยาวครับ โอเค เอาจริงค่าพลังเรามากกว่านี้น่าจะสบายๆนะครับถ้าเราไม่พลาดอะไรนะ ต้องบอกว่าเขามี merlin แดงด้วยครับอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะ เดี๋ยวเราก็รีบเก็บเดลีเอลีก่อนเลยครับตัวปัญหา มา ฟาดไป3ใบไม่ตายให้มันรู้2แล้วก็3เอาจริง merlin ผมว่ามันเก่งทั้งสีแดงทั้งสีเขียวเลยนะตอนนี้
愚かな。
โอเคแช่ฝาครับ แล้วก็บัฟแล้วหวดเลยครับ หวดคดี merlin แล้วกัน มา100,000เดี๋ยวทำไมใส่คิงวะเนี่ย เขาเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ยเอาจริง
これでどうだ。
ๆอ๋อห้ามตีนะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็เดี๋ยวผมใช้เป็นฝานะครับเดลิเอลิแล้วก็ อันติมา เรียบร้อยครับ สอบขึ้น Challenger วันนี้
行きます。
ตายไหมคิง เรียบร้อยครับ
死ぬな。生き残れ。
เรียบร้อยครับผมก็สอบ Challenger ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามาปั่นช่วงสุดท้ายเลยนะโอเคอันนี้เราไม่เล่นต่อแล้วนะครับโอเคก็สำหรับคลิป pvp ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ pvp ในโหมดชั้นสูงปัจจุบันนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครที่เพื่อนๆต้องปั้นเนี่ยมันจะต้องมากกว่าสมัยก่อนอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้โหมดชั้นสูงนะครับทุกสัปดาห์อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันจะมีกฎพิเศษเพิ่มเติมนะกฎประจำซีซั่นกับกฎประจำสัปดาห์ครับซึ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะมีกฎที่เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เต็มหน้าเลยนะอลิซาเบธนะผมจะพูดอะไรผมลืมเลย <laughs> ซึ่งตัวละครที่ไม่ได้ใช้งานปกตินะครับมันอาจจะมาเก่งในสัปดาห์ที่มีกฎพิเศษมาช่วยก็เป็นไปได้นะครับอย่างเช่นสัปดาห์ก่อนนะครับที่ผมทำคลิปเกียร์มอมาเนี่ยบอกเลยว่ากฎพิเศษประจำสัปดาห์มันช่วยไว้มากนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ